เปิดเบิ่งดูล่ะ ไอติมน้ำโค้กอยู่ไหน
นี่
เอาคือมีแตะบกกอก โอ้ยอยู่ในแก้วอันเตะ
จ้ะ
ปาดทำไอติมน้ำโค้กให้พ่อกิน น้องมาดา
ไม่ใช่ให้อีลากิน
เอา ไม่ได้ทำให้พ่อกินเหรอ
ไม่ มันมีโจกเดียว
เอา มันมีสองไม่ใช่เหรอ ไปเปิดดู ไปเปิดดู มันมีสอง เอามันมีบักกอกด้วย <laughs> เอาบัก
กืดเอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ไอติมให้พ่อกิน บักกอกให้น้องมาดากิน เออ
ไอติมให้อีลากินประกอบให้พ่อกิน
เอาพ่อไปกินแล้วบักกอกไว้นี่ไหม
เฮ้ย กินหรือไม่กิน กินหรือไม่กิน
บ่กินบ่กิน พ่อไปกินบักกอก
ไม่กินกะเฮ้ย เฮ้ย
<laughs> เอาอย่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 าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดพ่อบ่กิน กินก็ได้ กินก็ได้ พ่อกิน
ได้
ไปเปิดเบิ่งใหม่ด้วยล่ะว่ามันแข็งแล้วบ่
ได้ ถ้าได้แข็งอีก
เปิดดูสิ
แป๊บเดียวนึง
มันแข็งแล้ว เอา
แข็งมาแต่บึ้งกัน
แข็งไป
งาง
เอาบ่ทันได้แข็งอยู่แต่เดี๋ยวนี้คือโดนแท้
กะตอนเช้าคุณ
ตอนเช้า
มา
ลูกโป่งเป่าแตกเหมือนแล้วบ่
ยัง
เอาเดี๋ยวลูกหนึ่งนะ
พ่อไปเอาลูกนึงให้อีหลาได้หอมนะ
เอาไปแล้ว เป่าเป่าโอ้ย เป่าแล้วมาบีบใส่พ่ออังใดโอ้ย เกือบเป็นลม <laughs> พ่อเกือบเป็นลม เอาเป่าเป่าจะเป่าลูกโป่งให้พ่อหนึ่งลูก <laughs> ลูกโป่งมันเน่าแล้วพ่อว่า ลูกโป่งมันมีกลิ่นสงสัยมันบูด <laughs> น้องมาดาไม่ได้แปรงฟัน โอ้ย เป่าแห้งเถอะ จะเป่าลูกโป่งให้พ่อหนึ่งลูก โอ้ย โอ้ยเป็นลม เป็นลมแล้ว <laughs> โอ้ย เกือบเป็นลม <laughs> จะเป่าลูกโป่งให้พ่อ น้องมาดา เป่าอีก เป่าอีก โอ้ย โอ้ยสิเป็นลม เกือบเป็นลมเลย เป่าแล้วมันบีบใส่พ่อยังไง <laughs> จะเป่าลูกโป่งให้พ่อหนึ่งลูกไปเลย น้องมาดา โอ้ย จะเป็นลม จะเป็นลม ลูกโป่งมันเน่าแล้วพ่อว่า มันบูดแล้วล่ะเนี่ยเอาทีมรถ โอ้ย ลูกโป่งมันบูดแน่ๆเลย
พ่อไปเอามาม่าตรงนั้นให้อีหลานะ ดูให้ห่างไปเอาให้นะ
เอามัน เหมือนแล้ว พี่พ่อมาไว้เดี๋ยว
มาม่า
มาม่าอีหยังโอ้มาม่าสร้างน้อยนะ
แม่อีหลาจะกิน
โอเค รอแป๊บ
ปะ ปะ ปะ